สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำท่าดิบเพลง
สาวแหล่บ้านนาค่ะ
ค่ะ เพลงนี้จะมีอยู่ 4 8 นะคะ เราจะเล่น4ทิศทางเหมือนเดิมค่ะ แต่เราจะสาธิตด้านหน้ากับด้านหลังเช่นเคยนะคะ ไปค่ะ 8 แรกค่ะ เริ่มค่ะหัวนำนะคะ ไป1และ2 3และ4 5 6 7 8 8ที่2ต่อเลยค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 8ที่3ต่อเลยค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 8ที่4 8สุดท้ายนะคะ พร้อมเปลี่ยนทิศค่ะ ไปค่ะ
1และ2และ3และ
4ถอยค่ะ 5 6 7 8 จบค่ะ แล้วเราก็เริ่ม8แรกด้านนี้เลยนะคะ ค่ะ นี่คือด้านหน้านะคะ เราจะไปสาธิตด้านหลังต่อเลยค่ะ เอาต่อเนื่องเลยนะคะ ไปค่ะ เริ่มค่ะ1และ2 3และ4 5 6 7 8 เริ่มค่ะ2
1 2 3 4
5 6 7 8 ต่อค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8
ต่อค่ะ เปลี่ยนทิศด้วย
1และ2และ3และ4 5 6 7
จบค่ะ แล้วเราเริ่ม8แรกด้านนี้เลยนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็สั้นๆ มีแค่นี้นะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกลุ่มพวกเราด้วยนะคะ จากสมาชิก
มักม่วน
ชวนเต้นค่ะ ขอบคุณค่ะ